สะกดสิสะกดสิ สะกด สะกดเหมือนเดิมมาลูกสะกดยังไง
สิ่ง
สออะไร
ชีวิต
ไม่ใช่สะกดยังไงก่อนสะกดยังไงก่อน
ซออีงอสิงไม่เอกสิง
สออีงออะไร
สิงไม่เอกสิง
ไม่เอกสิ่งนี่ลูก
ไม่เอกสิง
สิ่งอะไร
มออีมีชออีชีวอวออีตอวิท
สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต
กอต่อไป
กอไม้หันอากาศบอ
อะไร เออ
กับ
กับถูกต้องแล้วก็สอสออะไร
สออีสออีงอสิงไม่เอกสิง
กับสิ่งอะไรสิ่งอะไร
มอไอไม้ไม่เอกไม้
มอไอไม้ไม่เอกไม่
มอไอไม้ไม่เอกไม่
ต่ออ่านต่อ
มออีมีชออีชีวอวออีตอวิท
อ่านโดยรวมทั้งหมดอ่านทั้งหมด
สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต
กับสิ่งอะไร
กับสิ่งไม่มีชีวิต
เออเก่งมากเอออ่ะต่อเอาเปิดหน้าต่อไปอ่านหัวข้ออ่านเฉพาะหัวข้อก็พอเพราะข้างในมันเป็นการบ้านอ่านเฉพาะหัวข้อ ฝึกอ่านอ่านแล้วด้านหน้าอ่านว่าไงสะกดอ่านอีกทีหนึ่งด้านหน้าด้านหน้าอ่ะจะได้จำโดยคล่องๆเพราะเป็นคำยากเหมือนกัน
ทอทงเหรอ
เออ
ทอรอ
ลอหัน
ทอรอหัน
อ่า
มอชอมอมออะไรวะ
ธรรมะ
มอธรรมะ
เออ
ชอชออา
ตออี
ตออี
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เออธรรมชาติอะไร
รอบอรอบ
ครับ
ตอมหากาศวอตัว
เอออ่านเต็มๆทั้งหมด ที่พ่อบอกอะลมฟ้าอากาศ
ลมฟ้า
ภูเขาต้นไม้แม่น้ำลำธารคืออะไร
ลมฟ้าอากาศเหรอไง
ไม่ใช่มันคืออะไร
ทอทง
ไม่ใช่ก็อ่านว่าอะไรนะครับคำแรก
ทอทอ
รอหันเนี่ยอ่านเป็นสระอำรอหันเนี่ยอ่านเป็นสระอำ
รอหัน อ่านเป็นสระอำ
เออหรือมองอ่านเป็นไม่หันอากาศก็ได้
รอ
อ่านเป็นไม่หันอากาศ
รอหัน
รอหันนี่อ่านเป็นไม่หันอากาศอ่ะลูกอ่ะ
รอหัน
ทอ
ทอ
ทอไม่หันอากาศมออะไร
ทอไม่หันอากาศ
มออะไร
มอ
ทำไหม
ทำ
ไม่หันรอหันก็คือ
ทอรอหันมอ
เออธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เอออะไรธรรมชาติอะไรครับ
ธรรมชาติติ่ง
ไม่ใช่ธรรมชาติธรรมชาติเฉยๆธรรมชาติอะไร
ธรรมชาติรอธรรมชาติรอบตัว
ใช่แล้วครับเออ